นะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็เครือข่าย ที่จะเข้ามาร่วมในการทำงานไปบอกคนศรีสะเกษบอกคนทั้งประเทศไทยว่าเราทำอะไรกันอยู่ ในส่วนของผมนะครับ นั้นในสิ่งของต่างๆถ้าท่านนึกภาพออกนะครับ ผมเคย ยกตัวอย่างนะครับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าเราต้องรู้สึกภาคภูมิใจในตัวของเรา เรามีสิ่งเล็กๆน้อยๆมีวัฒนธรรมกรณีทางพี่ตุ๊กแล้วก็ท่านนายกและประธานหอเนี่ยมาเล่ารายละเอียดให้พวกเราฟัง นะครับก็ ชุมชนเป็นพื้นฐานที่แข็งแกร่ง นะครับก็ฝากด้วยนะครับขอ
นะฮะปีนี้นิทรรศการจะจัดอยู่ที่ ตลาดสดเทศบาล นะครับก็ตลอด
แข็งเดินกับเราตลอดระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมานะครับ และอีกพันธมิตรหนึ่งก็คือ ทีเซ็สสปนนะครับ ซึ่งจะเข้ามาทำงานร่วมกับศรีสะเกษใกล้ชิดขึ้น
เอามีท่านี้เอาท่านประธานหอการค้าครับท่านประธานหอการค้าครับ เชิญท่านหัวหน้าส่วนครับด้านบนครับหัวหน้าส่วนราชการครับที่เดินทางมาครับเรียนเชิญครับทุกท่านเลยนะครับ หัวหน้าส่วนด้านที่ได้เลยว่างั้น โอเค ขออนุญาต ต่อไปครับเซตท่าบังคับครับผมท่าบังคับครับ Sound off ครับ Sound off นะครับ
ฝากนักท่องเที่ยวนะครับ คนไทยทั้งประเทศ ผมเรียนว่างาน Sound of Sisaket เนี่ยเป็นความตั้งใจของคนศรีสะเกษที่จะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับคนไทยนะครับถ้าท่านพลาดงานนี้ นะครับผมเรียนว่าท่านอาจจะพลาดโอกาสดีๆที่มาได้เห็นสิ่งดีๆ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็เพราะว่า ใน <coughs> ในสิ่งที่เราเตรียมไว้เนี่ยเราตั้งใจอย่างเต็มที่ที่จะทำให้ท่านเนี่ย ได้มาเยี่ยมชมได้มาท่องเที่ยวแล้วก็เรียนว่าสุดท้ายนะครับ อยากบอกกับทุกท่านเนี่ยสั้นๆว่าอะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษขออนุญาตท่านมาเยี่ยมชมเมืองของเราครับ